ครับขั้นนะครับนี่คือเกม Line เกมเศรษฐีครับเพราะวันนี้ มีลูกบาศก์เพชร2อันครับ มาจับครับ ไม่รู้จะได้อะไรครับ
ผมจะ เดี๋ยวผมจะจับ
อันแรก ต้องจับอันแรกก่อนตื่นเต้นนะ เอ้ย เปิดไปเลย โอเค ปิดเลยปิดเลย คิวขอดูกันมีกี่อย่าง อย่างเดียวครับ โอ้แพ็กการ์ด30อันครับ แย่ครับ ครั้งนี้ต้องจับให้ได้ครับ สุดท้ายครับ จะไปเลยครับมาดูกันเลยครับ ดูกันเลยครับ
งั้นขอให้ได้ดูดีๆก็แล้วกัน
ต้องใช้ iPhone ปิด โอเค โอเคสองอย่าง อันแรกคือ เพชรนะ330อัน และ yes โคโค่
เย้
yes
เราได้โคโค่มาแล้วครับ
เราได้โคโค่มาแล้วครับเรามา
เรามาฉลองกันเลยครับ ดูกันเลยครับว่า
ยินดี ผมได้แล้วครับโคโค่
โอเคครับ
เย่เย่
เราได้โคโค่มา
เยี่ยมเลยครับใหม่ใหม่
แล้วมาเปิดโคโค่กันเลยนะครับ
ตรงนี้ครับ
ดูที่ว่า
โอเย่โอเย่เป็นไรครับ โคโค่ครับ yes
โคโค่
แล้วก็เพชร30อันครับแล้ว
ผมว่าผมชอบกินโค
ก็ชุดการ์ด30อันครับ
ทำไมชื่อเกมนี้มันชื่อ
คือดูดีไปดูดีไปดูดีไปดูดี
ทำไมชื่อคนนี้มันชื่อโค
ซาเรีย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 โอ
โค่ ผมน่าจะให้ชื่อมันว่าโคโค่นะ
เรียเรียซาเรีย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 
เพราะมันเหมือนโกโก้ เพราะฉะนั้นผมจะให้ชื่อมันว่าโคโค่หรือไม่ก็โกโก้
โอ้ ผมโชคดีมากครับ ผมได้โคโค่มาแล้วครับ โอ้เย่สุดยอดนะ